จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางสืบหาความจริงเกี่ยวกับหมู่บ้านและครูแป้งก็พอได้ข้อมูลนอกจากที่ชายนามว่าสุทินได้บอกอยู่บ้างนั่นก็คือหมู่บ้านแห่งนี้นับถือผีนั่นเองอีกทั้งยังมีหมอผีภายในหมู่บ้านอีกหมอผีชราท่านนี้ได้เข้าภวังค์ดูนิมิตให้กับสอนดูเหมือนว่าแกนั้นจะช่วยหญิงสาวไม่ได้ถึงกระนั้นแกก็ดันทำสิ่งที่ไม่ควรทำนั่นก็คือการท้าทายอำนาจของผีร้ายโดยการปักธูปกลับหัวในวันปล่อยผีก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากทุกคนที่ปรีกันพากลับบ้านยามวิกาลก็มาถึงพี่ใหญ่กับลุงคมพุ่งไปปิดประตูด้วยท่าทางร้อนรนจนสุทินถามขึ้นว่า มีอะไรงั้นหรือทำไมต้องตระหนักตระหนกขนาดนั้น มันก็แค่พิธีปล่อยผีที่ชาวบ้านเชื่อไม่มีอะไรหรอกทำกันทุกปี พี่ใหญ่หันขวับกลับมามองก่อนจะตะคอกใส่ว่า นี่เอ็งไม่ได้ยินที่หมอผีชราคนนั้นพูดหรือไง ยิ่งมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นรอบๆตัวข้าว่าพิธีปีนี้จะต่างไปจากปีอื่นๆแน่ใช่ไหมคม พี่ใหญ่กล่าวกับชายวัยกลางคนเพื่อเสียงสนับสนุนคำพูดของตน ลุงคมพยักหน้างึกๆลุงศรีพบก็ไม่รอช้ารีบปิดประตูหน้าต่างทุกบานอุดรูอุดช่องที่มันชำรุดจนอากาศภายในไม่ถ่ายเท พัดลมเก่าๆตัวน้อยถูกเปิดขึ้นแล้วทั้งหมดก็มากระจุกนั่งรับลมไฟดวงน้อยเพียงดวงเดียวเปิดให้แสงสว่างท่ามกลางบ้านแต่ละคนกวาดสายตามองไปรอบๆคนละทิศคนละทางราวกับว่ากำลังหวาดระแวงอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาเยือนในไม่ช้าเวลาล่วงเลยผ่านไปพักใหญ่ทุกอย่างเงียบสงัดและก็ดูเป็นปกติไม่มีสิ่งใดผิดแปลกชายร่างท้วมอย่างหมูเปิดบทสนทนาขึ้นมาก่อนว่า ดูท่าพวกเราจะบ้ากันไปใหญ่เชื่อคำของหมอผีชราคนนั้น สอนจึงพูดขึ้นว่า แต่เรื่องของเอ็มแกก็ทำนายถูกเกือบจะหมดเลยนะสอนเชื่อนะ หมูสวนกลับทันทีว่า แต่นี่เราก็นั่งจับกลุ่มกันมาพักใหญ่ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกเช่นนั้นขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าดูท่าจะเป็นกันไปใหญ่แล้ว กล่าวเสร็จหมูก็ลุกขึ้นออกจากวงทันทีเขาคว้าผ้าขนหนูอันม้วนๆทำเป็นหมอนตั้งแต่ในคืนแรกเอามาหนุนหัวแล้วก็หลับไปในทันทีคนอื่นๆได้แต่มองหน้ากันคำพูดของชายร่างท้วมก็เริ่มเข้ามาในหัวมันจริงอย่างที่เขาว่าลุงศรีจึงเป็นคนพูดขึ้นมาว่า พวกเราก็เข้านอนกันเถอะคืนนี้คงไม่มีอะไรก็แค่ประเพณีของเขาแหละนะ ทุกคนไม่ได้ฟังเห็นด้วยกับชายวัยกลางคนก่อนจะพากันแยกย้ายเข้านอน ค่ำคืนที่คิดว่าจะมีบางสิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ออกมาได้ผ่านพ้นไป รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงเสียงเคาะประตูดังโครมครามเกิดขึ้นจนสนั่นลั่นบ้านมันปลุกเหล่าพวกคณะเดินทางที่นอนจับกลุ่มอันเกิดจากคำทำนายทายทักของหมอผีชราทุกคนค่อยลืมตาขึ้นทันใดนั้นก็มีหญิงวัยกลางคนหน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตาโผล่เข้ามาภายในบ้านแกตาลีตาเหลือกพูดบางอย่างด้วยท่าทางตระหนก ด้วยที่พวกคณะเดินทางเพิ่งตื่นหูยังฟังจับคำไม่ได้สุทินค่อยๆรวบรวมสติก่อนจะทักทายหญิงวัยกลางคนปรากฏว่าหญิงคนนี้เธอคือแม่ค้าที่ขายข้าวต้มสุทินกล่าวถามว่ามีอะไรทำไมพุ่งเข้ามาในบ้านของตนแบบนี้หญิงวัยกลางคนตอบกลับทันควันว่าตายแล้วตายแล้วหมอพ่อหมอคนนั้นตายแล้ว ทุกคนเมื่อได้ยินประโยคบอกเล่าของเธอต่างตาเบิกโตตกใจรีบลุกขึ้นลุงคมพรวดพราดถามขึ้นมาทันทีว่า ตายที่ไหน สิ้นคำหญิงวัยกลางคนตอบกลับว่า ตายที่บ้านของแกเอง ว่าแล้วทุกคนก็รีบพากันไปยังบ้านหมอผีชราโดยมีหญิงวัยกลางคนเดินปรีนำทางซึ่งระหว่างทางนั้นลุงคมสังเกตเห็นว่าถาดอาหารที่มีกระทงเซ่นไหว้วันปล่อยผีกระจัดกระจายเปรอะไปทั่วไม่ใช่แค่ถาดหรือสองถาดแต่ทุกถาดถึงกระนั้นแกก็ยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเหตุสิ่งสำคัญคือการตายของหมอผีชราเมื่อมาถึงบ้านของหมอผีชราปรากฏเห็นชาวบ้านต่างรายล้อมมุงกันแน่นขนาดทำให้สุทินขอให้ชาวบ้านแหวกทางทว่าพวกชาวบ้านก็ไม่ได้ฟังเนื่องจากกำลังสนทนาและมุงดูเข้าไปภายในบ้านสุทินจึงพูดขึ้นว่า ให้หมอผีคมผู้แก่งกล้าวิชาอาคมเข้าไปดูหน่อย จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สิ้นคำพรรคพวกมองหน้าสุทินรวมไปถึงพวกชาวบ้านลุงคมรีบเดินเข้ามาใกล้ๆก่อนจะพูดขึ้นว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดว่าอะไรของเองออกมาวะข้าไม่ได้เป็น หมอผีหมอเผลออะไรนั่นข้าก็แค่คนแก่ปกติ สอนได้ยินก็พูดขึ้นว่า เป็นไงบ้างล่ะลุงรู้สึกยังไงบ้างขณะคุยหยอกเย้ากันเล็กน้อยเมื่อชาวบ้านต่างก็แหวกทางพวกคณะเดินทางถึงกับตกตะลึงในสิ่งที่เห็นภายในนั่นก็คือร่างของหมอพิชราที่นุ่งขาวห่มขาวนั่งขัดสมาธิหน้าโต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าเป็นถาดทำพิธีเมื่อวานตรงกลางถาดนั้นมีหัวของแกตาเหลือกปากอ้าค้างวางเอาไว้อยู่โดยเบื้องหน้าหัวก็มีข้าวสารอันมีธูปปักกลับหัว ลุงคมที่เห็นถึงกับพูดขึ้นว่านั่นไงข้าว่าแล้ว สู้ไม่ได้แล้วก็ยังลั้นไปท้าทายจุดจบไม่สวยละแบบนี้ แกกล่าวก่อนจะค่อยๆเข้าไปในบ้านโดยมีคนรอบๆจับตามองแกอยู่ไม่ห่างทว่าทันทีที่ก้าวผ่านธรณีประตูชายวัยกลางคนถึงกับต้องเอามือมาบีบจมูกแล้วก็รีบก้าวเท้าออกมานอกบ้านอีกครั้งพี่ใหญ่รีบถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงคมได้ยินคำถามก็ตอบในทันทีว่า ร่องรอยของสัมภเวสีบางอย่างที่เลวร้ายได้มาอยู่อาศัยที่แห่งนี้แล้ว ชาวบ้านได้ยินก็ต่างเริ่มตระหนกขอร้องให้ลุงคมนั้นช่วยเหลือสุทินเห็นว่าเรื่องมันเริ่มชักจะไปกันใหญ่จึงบอกกับชาวบ้านว่า หมอผีคมจะเป็นคนจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรตอนนี้ทุกคนก็รีบกลับบ้านกลับช่องกันก่อน ทว่าก่อนที่ชาวบ้านจะพากันกลับจู่ๆลุงคมก็พูดขึ้นว่า ศิษย์ของหมอผีคนนี้หายไปไหน แกกล่าวตะโกนถามชาวบ้านทำให้พวกชาวบ้านเริ่มถามไถ่มองหน้ากันทว่าก็ไม่มีใครรู้ทำให้หมูนั้นพูดขึ้นมาว่าอาจจะโดนเอาตัวไปหรือเปล่า หรือตายไปแล้วลองหากันดีๆก่อนไหม ว่าแล้วลุงคมแกก็ขอให้ชาวบ้านที่เป็นชายช่วยตามหาศิษย์ของชายหมอผี ตามระแวกบ้านบริเวณนี้ส่วนผู้หญิงและเด็กควรจะกลับบ้านกลับช่องพยายามอย่าออกมาเดินในยามวิกาลมันจะไม่ปลอดภัยหากว่ายังจัดการต้นตอของเรื่องนี้ไม่ได้อีกอย่างเด็กๆก็ควรจะหยุดเรียนไปก่อนสิ้นคำบอกมีชาวบ้านคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องโรงเรียนหรอกครับครูแป้งจะหยุดหลังพิธีปล่อยผีสามวันเป็นประจำ พวกลุงคมได้ยินก็ทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะหันไปมองหน้าสุทินแล้วก็ถามว่าเรื่องนี้เรื่องจริงไหมสุทินพยักหน้าเงือกๆก่อนจะพูดว่า แป้งอาจจะเหนื่อยกระมัง แต่ก็หยุดเป็นประจำแหละนะ ลุงคมก็พูดขึ้นทันทีว่าเอา แล้วเองทำไมไม่บอกเล่าสุทินก็สวนกลับเช่นกันว่า จะให้เล่าให้บอกอะไรล่ะก่อนที่เธอจะย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้นในพิธีปล่อยผีก่อนก่อนหน้าเธออาศัยอยู่บ้านข้าก็ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกไม่เกิดเหตุการณ์ประหลาดอะไรเช่นนี้ ก็เลยไม่ได้เล่าไม่ได้บอกลุงคมทำเสียงจี๊จ๊ะก่อนจะพูดขึ้นว่า ไหนลองคิดอีกทีสิว่าเธอไม่มี เธอมีอาการแปลกๆอะไรสักอย่างไหมเอ็งชอบเล่าไม่หมดสุทิน เมื่อสุทินได้ยินคำกล่าวถามเขาค่อยๆนึกย้อนไปในแต่ละปีก่อนหน้าแล้วก็พูดขึ้นว่า อาการเหนื่อยๆละมั้งเธอจะหลับเกือบทั้งวันข้าวปลาก็ไม่ค่อยกินเหมือนกับคนไม่ค่อยสบายพอใจหรือยัง แต่ช่วยเลิกสงสัยในตัวของเธอสักทีเถอะพวกเองก็เห็นแล้วว่าเธอยืนกลางแสงแดดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มผีสางไม่ทำเช่นนั้นหรอกส่วนไอ้เรื่องการหยุดของเธอคงจะประมาณว่าเธอคงจะเหนื่อยจากการสอนเด็กๆละมั้งเธอไม่ค่อยหยุดไม่ค่อยขาดสอนเท่าไหร่ แม้ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ตาม พบเห็นด้วยกับคำพูดของสุทินทำให้ลุงคมพูดขึ้นว่า ไงไอ้คนที่สงสัยจับผิดกลายเป็นว่าไปเห็นดีเห็นงามด้วยละเนี่ย พบจึงสวนกลับมาว่า ทำไมลุงคิดว่านี่เป็นฝีมือของเธองั้นหรือ ชายวัยกลางคนเหลือบมองบางอย่างข้างๆถาดที่ใส่หัวของหมอผีชราก่อนจะพูดว่า ข้าก็คิดว่าไม่ใช่ฝีมือของเธอหรอกพวกเองดูนี่กล่าวเสร็จลุงคมก็ชี้ไปยังชามใบหนึ่งที่มีไข่ไก่ตอกอยู่แล้วใส่เอาไว้เต็มชามมันผสมปนเปไปด้วยของเหลวสีดำๆและส่งกลิ่นเหม็นชายวัยกลางคนไม่รอช้าอธิบายว่า มีไข่สีดำปะปนแสดงว่าเป็นเจ้าของการตายของหมอผีชราคนนี้ พี่ใหญ่ถามทันทีว่า ทำไมคิดเช่นนั้นล่ะ ลุงคมจึงคว้าเอาเทียนที่ยังเหลืออยู่เกือบเต็มแท่งเอาท้ายของมันเขี่ยของเหลวๆสีดำๆทำให้ทุกคนนั้นต้องรีบเอามือปิดจมูกก่อนลุงคมจะอธิบายต่อว่าเห็นนี่ไหม ของเหลวสีดำที่ต่อออกมาคือการยอมถอนยอมปล่อยสาเหตุที่ไอ้ผีตนนี้ยอมปล่อยจะเป็นอะไรอื่นไปไม่ได้นอกเสียจากว่ามันได้ชำระแค้นแล้วอย่างไรล่ะสุดท้ายคนที่ทำกรรมเอาไว้กลับไม่โดนมันเล่นงานกลับเป็นหมอผีชราที่เข้าไปยุ่งยากในกรรม ขัดขวางความแค้นของมัน ทุกคนได้ยินก็เริ่มขนลุกพบชายหนุ่มก็ถามขึ้นว่า เช่นนั้นการตายของหมอผีชราคนนี้ ก็เป็นผีสักตนที่แกปักธูปกลับหัวท้าทายนะสิใช่ไหมชายวัยกลางคนก็ตอบกลับทันทีว่า ใช่และไม่ใช่ ทุกคนได้ยินก็ต่างงงงวยในคำตอบอันกำกวมลุงคมจึงอธิบายต่อว่า ผีพวกนี้มันผีอาฆาตวิญญาณตายโหงไม่มีกายหยาบต่างจากเกาะนรกที่พวกเราไปเจอ เช่นนั้นมันจึงต้องอาศัยกายเนื้อของคนทำในสิ่งที่มันต้องการเพื่อจะจับต้องให้ได้ข้าสงสัยในตัวของศิษย์หมอผีชราคนนี้หากว่าหาศพของเขาไม่เจอแล้วนะจังหวะนั้นเองสุทินจึงตะโกนถามขึ้นมาว่า เจอศิษย์ของแกไหม ชาวบ้านชายฉกรรจ์ตะโกนกลับทันทีว่าไม่เจอ ลุงคมเริ่มใจคอไม่ดีพยายามคิดหาวิธีตามรอยสิ่งที่กระทำเช่นนี้จังหวะนั้นเองพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า ลองไปถามกับครูสาวนั่นอีกครั้งดีไหมสุทินมองหน้าพี่ใหญ่ถามเหตุผลว่าทำไมต้องไปตามที่เธอพี่ใหญ่ยกไหล่ขึ้นพร้อมกับพูดว่าไม่รู้สิแค่ความรู้สึกมันบอกเมื่อทุกคนได้ฟังก็เอาอย่างที่พี่ใหญ่ว่าเนื่องจากไม่มีหนทางจะไปต่อจึงพากันออกมาจากบ้านของหมอผีชราปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เช่นเดิมระหว่างเดินออกมาจู่ๆก็มีชาวบ้านชายฉกรรจ์คนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาหาพวกคณะเดินทางเขาไม่รอช้าที่จะบอกว่า มีรอยเลือดหยดเป็นทางด้านหลังบ้านทุกคนได้ยินก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งไปดูลุงคมไม่รอช้าที่จะย่อตัวดูรอยเท้าตามวิชาพรานที่ติดตัวซึ่งด้วยที่ดินแถวๆนี้มันนิ่มจึงมีรอยเท้าค่อนข้างจะชัดและรอยเท้าพวกนี้มีหยดเลือดหยดตามทางสอนรู้สึกว่ามันชักจะน่ากลัวจึงพูดขึ้นว่า เราไม่โทรแจ้งตำรวจก่อนหรือที่นี่มันมีไฟฟ้าแต่ไม่มีโทรศัพท์หรือไง ชายชาวบ้านก็ตอบหญิงสาวทันทีว่ามีครับหากว่าแจ้งตำรวจจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นดีอีกอย่างแจ้งไปกว่าตำรวจจะมาก็ไม่วันสองวันเพราะหมู่บ้านเรามันอยู่ห่างไกลไม่มีใครอยากตรากตรำมากันหรอก ลุงคมจึงพูดกลับว่าก็แจ้งว่ามีเหตุฆาตกรรมแล้วก็ไม่ต้องบอกเรื่องผีๆสางๆซะละพานทำให้เขาไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมมาซะอีก ส่วนใครจะไปกับข้าบ้างตามรอยนี้ไปคงจะได้เจอกับศิษย์ของหมอผีชรา หมูรีบปฏิเสธเกือบจะทันทีรวมไปถึงชาวบ้านชายฉกรรจ์ด้วยเนื่องจากเขากลัวส่วนคนอื่นๆพร้อมที่จะไปกับลุงคมพบหันมองหน้าสอนก่อนจะพูดขึ้นว่า จะไปด้วยจริงๆหรือ มันอันตรายนะ ซึ่งคำชายหนุ่มคนอื่นๆก็ต่างเห็นด้วยทำให้สอนเมื่อได้ยินมีความรู้สึกว่ากำลังดูถูกสตรีเพศว่าเป็นเพศที่อ่อนแอว่าแล้วเธอก็ควักปืนสั้นอันพกติดตัวมาตลอดออกมาชูแล้วก็ขึ้นลำก่อนจะพูดขึ้นว่า รู้ในฝีมือของสอนแล้วไม่ใช่หรือไง ลุงคมเหลือบหันมองพรรคพวกก่อนจะพูดขึ้นว่า นี่พวกเอ็งปล่อยให้เธอพกปืนเดินไปเดินมาในหมู่บ้านงั้นเหรอสุทินพี่ใหญ่หมูผู้ไม่รู้ทำหน้างงพร้อมกับบอกว่าพวกตนไม่รู้เรื่องที่เธอพกปืนส่วนพบกับลุงศรีที่รู้แต่ไม่ได้บอกเอาแต่หัวเราะแห้งๆทำให้ลุงคมจับพิรุธได้ต้องบ่นออกมาชุดหนึ่งเมื่อบ่นหนำใจดังผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงเด็กๆแกก็ถอนหายใจแล้วก็บอกว่า งั้นออกเดินตามรอยเท้าพวกนี้ไปก็แล้วกันสอนกับพบช่วยระวังหลังให้ด้วยสุทินนำทางข้าจะแกะรอยอยู่ข้างๆเองพี่ใหญ่เดินตรงกลางหากว่าเห็นอะไรผิดแปลกก็รีบเตือนด้วยล่ะสิ้นคำลุงศรีก็พูดขึ้นมาว่า เออเอ็งลืมข้าไปหรือเปล่าไอ้คม เมื่อลุงศรีทักทุกคนก็คิดขึ้นมาได้ว่าลุงคมไม่ได้พูดถึงชื่อแกจึงหันมองหน้าลุงคมก่อนชายวัยกลางคนจะตอบกลับว่า ข้าไม่ได้ลืมแต่เอ็งอยู่กับไอ้หมูเถอะเพื่อจะเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ช่วยมันไว้ทัน ลุงศรีสวนกลับทันทีว่านี่ไม่ใช่เหตุผลของเอ็งจริงๆใช่ไหม เพราะข้าเป็นตัวทวงเอ็งยังติดใจในตอนทุ่งหญ้ากว้างนั้นใช่ไหม ลุงคมเริ่มจะหงุดหงิดจึงพูดเสียงดังว่าว้า เอ็งเป็นเด็กอมมือหรือไงจะปล่อยให้ไอ้หมูมันอยู่บ้านคนเดียวเหรอ พูดจบลุงคมก็บอกให้ทุกคนนั้นเดินทางส่วนลุงศรีนั้นก็มีท่าทีไม่พอใจและหันหลังไม่สนใจพรรคพวกหมูรีบเดินตามลุงศรีพลางเรียกชื่อของแกบอกให้รอตนด้วยลุงศรีไม่พูดอะไรเอาแต่จ้ำอ้าวเดิน กลับมาทางพวกลุงคมพี่ใหญ่สุทินก็มองหน้ากันโดยไม่พูดจาอะไรแต่ก็เหมือนจะมีคำถามอะไรสักอย่างหนึ่ง สอนกับภพที่เดินอยู่ปิดท้ายมองหน้ากันก่อนหญิงสาวจะถามเรื่องลุงคมตะคอกใส่ลุงศรีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งภพก็ไม่ยอมตอบเอาแต่หัวเราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีคนรู้เพียงแค่สามคนนั่นก็คือตนลุงศรีและลุงคมเพื่อไม่ให้อะไรมันบานปลายชายหนุ่มคิดหาคำบ่ายเบี่ยงแล้วก็พูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรหรอกลุงคมกับลุงศรีไม้เบื่อไม้เมาตามประสาเพื่อนกันนั่นแหละแน่นอนว่าคำพูดที่บอกกับหญิงสาวมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลไม่ได้ให้ความกระจ่างจึงทำให้สอนจ้องหน้าชายหนุ่มพบได้แต่ออกท่าทางเลิ่กลั่กหญิงสาวเมื่อเห็นก็ได้แต่ถอนหายใจไม่อยากเซ้าซี้ถามต่อเขาคงจะมีเหตุผลทุกคนกลับมาเงียบไม่พูดไม่จาอันเนื่องมาจากตั้งใจเดินเท้าและแกะรอยซ้ำระหว่างทางเดินมันยิ่งลึกก็ยิ่งเป็นป่ารกทึบแม้ว่าเริ่มจะไม่มีรอยเท้าให้เห็นแต่ลุงคมก็สังเกตเห็นร่องรอยอื่นนั่นก็คือกิ่งไม้ที่หักและรอยเลือดที่ติดตามใบไม้สุทินพูดขึ้นมาหลังจากเดินกันได้สักพักว่า รอยเลือดจะเยอะไปไหมท่าทางเขาน่าจะบาดเจ็บหนักหรือว่าโดนตัวอะไรลากมางั้นหรือลุงคมที่กำลังแกะรอยได้ยินก็พูดขึ้นมาว่า อย่าแต่งนิยายข้าจะพูดให้ฟัง ข้าไม่มั่นใจเรื่องรอยเลือดพวกนี้ว่าเป็นของเขาหรือไม่แต่หากเป็นของเขาก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะตั้งแต่ต้นทางจนไกลมาถึงนี่เลือดมันเยอะเกินไป คนบาดเจ็บไม่น่าจะเดินมาไกลได้ขนาดนี้อีกอย่างอะไรก็ตามแต่ที่เรากำลังแกะรอยมันพุ่งด้วยความเร็ว เหตุที่ข้าพูดเช่นนี้ดูกิ่งไม้ที่หักพวกนี้ซะสิ มันต้องโดนแรงกระแทกขนาดไหนจึงจะหักได้ขนาดนี้ แล้วจะบอกว่าเป็นผีสางลากตัวมาก็ไม่เห็นมีรอยลากแล้วก็ไม่น่าเป็นไปได้ นี่มันยังกลางวันแสกๆลุงคมกล่าววิเคราะห์สิ้นคำพอดีพบเขาพูดถามขึ้นมาว่า แล้วตกลงมันเป็นฝีมือของตัวอะไรล่ะ ชายวัยกลางคนตอบกลับว่า ก็ไม่รู้สิข้ายังคิดไม่ออกแต่ไม่ใช่อะไรที่ดีแน่ พบอุทานขึ้นมาหลังจากได้ยินคำตอบว่า เอ้า จากนั้นเขาก็พูดต่อว่า ผมคิดว่าต้องเป็นฝีมือของผีร้ายแน่ๆกลางวันแสกๆก็จริงแต่ลองสังเกตดูดีๆสิว่าเส้นทางที่พวกเราเดินมาป่ามันก็รกทึบแสงแดดส่องผ่านถึงพื้นน้อยมากมันเหมือนกับพวกกระหังที่ค่ายนรกนั้นไม่มีผิดซึ่งคำบอกของชายหนุ่มทุกคนที่คิดตามมันก็จริงอย่างที่เขาว่ากระทั่งเดินทะลุชายป่าออกมาสุทินถึงกับอุทานขึ้นมาว่า เฮ้ยนี่มันโรงไฟฟ้าของหมู่บ้านไม่ใช่หรือ ทุกคนมองไปยังเบื้องหน้าเห็นเป็นดังที่ชายวัยกลางคนว่าเพราะลักษณะมันก็คือโรงไฟฟ้าจริงๆสายไฟทอดยาวผ่าเส้นทางป่าลงตรงไปยังหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลลุงคมทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะถามกับสุทินว่า นี่คือโรงไฟฟ้าจริงๆหรือวะยังกับอาคารผีสิง ตามสายไฟก็มีพวกพืชกาฝากพันห้อยระโยงระยางในสภาพอันเกลอะกรังที่เต็มตามกำแพงเหล่านี้อีกมันใช้งานได้จริงๆเหรอ สุทินรีบตอบกลับทันทีว่าใช้ได้สิหากไม่เชื่อก็ลองเอี้ยวหูฟังดีๆจะได้ยินเสียงน้ำทุกคนก็ทำตามและได้ยินเสียงน้ำจริงๆจังหวะนั้นเองสองก็พูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนประตูจะเปิดอยู่ สอนว่าต้องเป็นที่นี่แน่ๆหญิงสาวกล่าวแล้วก็ชี้ไปยังประตูเหล็กที่กำลังมองทุกคนเข้าใจว่าทำไมหญิงสาวถึงกล้าฟันธงเป็นที่นี่เพราะมีรอยโลหิตรูปมือแปะอยู่ตรงประตูเหล็กและประตูมันก็แง้มอยู่จริงๆเอาล่ะครับใครกันที่เป็นคนฆ่าหมอผีชราแล้วเรื่องนี้จะเกี่ยวกับแป้งไหมโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่พวกลุงคมมาถึงจะมีอะไรรออยู่หรือเปล่าโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอขอบคุณคุณชาญชัยปราณีโชติรสโดเนทให้ห้าสิบบาทขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียว รักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ